แบบเดิมเปไปนะตัวกูนี่ฮะทำไมตัวกูโดนสองตัวเลยอ๋อเป็นรูปพี่เป็นคนไม่ได้เป็นนี่ oh. <c oughs> ทุกทีขี้ตกใจจังนาะยิ่งเกือบแตกเลยนุ๊กท่อ๋อจิ๊บตัวนี้ looking a little little window's girl คุณดูแม่คงจะมีครอบครัวหรือพนักงานยังไงก็เถอะที่นี่มันแอบหน้าขนลุกจริงๆนะมันก็แปลกใหม่ดีอ่ะเมื่อกี้ร้องเพลงเอใช่กลัวหัวหดของฉันอ่ะนี่คือเพลงอย่าได้กลัวไป เนี sabes, anyway, ่ยาล d เบ s ไม่ e ด l l ร work I b e t 181 t h นคิดว่า o ันอยู่รอบมุม183นี่ของฉันโชคดีนะอย่าหลงทางล่ะถ้าต้องการอะไรก็กีดได้เลยฉันไม่ scared of. a อะไรเลย hey. Yeah. Why don't you hang a second while I unpack? Then I can help you find your room. Something about this place makes me want to use the buddy system. Yes. <laughs> Why than I do not room i probably. No. It's just so a hall. I we can sleep in the same room. Oh, a single bed. And here we are. On sofa. Well, it's um. do cozy. It's มันดูดีกว่าโรงแรมแคปซูลที่ญี่ปุ่นนิดเดียวเองเอาหน้ามันอาจจะเ็วร้ายกว่านี้ก็ได้อะเื่นห้องเราที่โทบิกาทูนเคยไปแบบไปออกงานมาไอโทพิกานี่นะที่ไหนวะปิกาครับว่าคุณอ๋อ gross school what if to pee in the middle of the night am I gonna walk in on Charlie sitting on the pot Guess that means there's no minibar either. <coughs> Shows where you know. What the fuck? What is that? Wine. Genius. Oh, oh, I, I, feel like drinking, I feel like if we start drinking, Charlie, Charlie will find out. And it'll me and make me and feel like an asshole. Yeah, he does that. He does that. But not on the clock. We don't ever drink in the to shoot, which is hard to do drunk. Outside <laughs> <That's laughs> to... work, we get full on a hammered before we work. Why that? you are doing ทำไมต้องทำแบบนั้นฉันอยู่น้ำไอ้ย่างเธอก็น่ารักเวลาที่ตั้งใจทำงานเออจะน่ารักเหรออืแอบคิดอะไรกันปะเนี่ยเอาแล้ว You're so clumsy What would Charlie say? I know s ุ่ม t h i n Where did it go? ก็เลยกูแบบน่าจะเล่นจำจริงนะานะนี่เธอพยายามทำให้ฉันกลัวทำได้ดีนะฝุ่นเยอะจัดฮะอ๋อเป็นัวพืนโอ้เฮียเอาแล้วแต่ตัวกูเด็ดๆทั้งนั้นมาพร้อมโลก เออตัวที่กุมังครับแก่ใจนะว่าไม่เป็นไรอ่ะไม่มันเป็นไรจริงๆอ่ะฉันแค่แก้ทำเป็นว่ามันไม่เป็นอะไรอ่ะฉันไม่อยากคุณยาคุณละภูนแพ้ ฉันแค่ต้องระวังให้มากกว่านี้อ่ะดีใ่ไหใจใช่ไหม I'm sure เป็นตัวค่คที่มาห้องกับโดแล้วก็ทิ้งไว้ใต้ตรงนั้น <c oughs> จะลองจริงเหรอ a <c oughs> แล้วตอนนี้เธอถูกวางยาพิษแล้ว i <c oughs> กลิ่นมันค่อนข้างเก่าพอสมควรคือเขาวางยาวอะคือตายเลยอะก็ตายคนแรกเลยเรียบร้อยไหนลองจีบดิแล้วฉันอยากจะบอกว่ารสชาติถุงเท้าขึ้นราคามันแข็งแรงและดีต่อสุขภาพนะ เธอมันขี้โกหกเอาโทษทีไม่ได้หมายถึงเลยที่เธอน่ารักใช่ไหมแอบคิดอะไรกันแน่เลยไม่ใช่เพราะฉันที่อายหรอกนะชืสบัติโทษทีนะไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เธอรู้สึกแปลกมันก็ใช่อ่ะ เราทำงานด้วยกันและชาลีก oh uh ็คอยเป็นห่วงฉันเกี่ยวกับการเป็นมืออาชีพให้มากขึ้นฉันเข้าใจฉันเ้นี่กวางขยับเข้าไปสิครับจังหวะนี้เอ้าเธอทำอะไรอ่ะุเจ้าอ c อ

เพลิดเพลินกับตัวเองที่นี่เหมือนกับพวกโรคจิตใช่ไหมโทษทีนะที่มาขัดจังหวะไม่เราแค่พูดเรื่องร้านค้าเรากังวลเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าที่คู่ครูบอกก่อนทั้งหมดของเราอ่ะใช่ที่มีเครื่องปั่นไฟเราจำเป็นว่ามันต้องปล่อยอะไรออกมาบ้างฉันไม่สนใจว่าพวกเธอกำลังทำอะไรอยู่ฉันกำลังหาห้องของฉันไม่เจอฉันต้องการบุหรี่ มีเลขอยู่มีขึ้นลงตามลำดับฉันเพิ่งไปตรงนั้นมาขอฉัน10นาทีเราควรมีแผนข้าวๆในการถ่ายฉากแรกเรามีเวลาตั้งคืนค่อยวางแผนหลังมื้อค่ำได้ไหมมาที่นี่ก็ขอพักก่อนไม่ได้เหรอฉันอยากถ่ายงานหลังมื้อค่ำเธอมีเวลา10นาทีโอเคได้ เดี๋ยวลงไปอีกแป๊บนึ่งก็คือมึงบังคับกูเลยกำลังจู่จีกันอยู่ก็กระเป๋าของของกูอยู่ในรถไม่ใช่เหรอเราคุยกันจบแล้วหรือยังอ่ะสวอขอเจอห้องนะ มันจะมีกล้องมาวะน่าจะไม่มีนะเฮ้ยฮึโอ,อ,อ,อ้เอ๊ะอ้เอ้หนีพวกเขารีบไปไหนกันนะ เริ่มเคิมเริ่มเคิมเฮ้ยมีกระจกก่าวไม่แน่แบบนี้กูไม่ชอบเลยเฮียเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวแวลเฟิร์สบัตเฮ้ยไม่เอานะมันสามารถรอดทุกคนได้ปะได้อันนี้ใคร Hmm? อันนี้ทำแนวเหมือนเคสตาฉันแล้วสินะมากูจะมาเป็นคนคอยกระจ่างความสงสัยของพวกมึงเองนะจงอยู่เป็นเพื่อนกูนะ <'m> แต่ตัวมึงนี่ใส่ไม่ดีเลยนะ oh. อ่อยมึงตาย <laughs> ไม่ดีนะ

สวยงามไม่เหมือนใครผู้คนสม,ม so น sure, voila, ัยก่อนชอบทำกันอหะแบบโอซคูลว <sh> ัยรุ่นก้าวศูนย์ใช้น้าบัตรเปิดบินชาร์ตน้าบัตรเปิดบินชาร์ตทำไงวะหาเจอยังอ่ะสั่งพันธุ์นี่ว่าเก็บไว้ในนี้ถ่เุยดูกระเป๋าอื่น มองมอย่าละตัวกูเด่ย้อยากดูซิก้าซิก้ามีไหมมีแต่เสื้อผ้าแล้วก็ใบแจงรายที่เหรอฉันเช่าสตูดิโออ่ะแล้วผิดบัญชีเช็คก็เลยเด้งห่วงเรือหาบุี่เอ้บุหรี่บุร e y h a s t a ม่มีบุหรี่ a r u s i n g o จะบอกว่ามีคนเอามันไปอะ่าจจะเป็นฝีมือแค่แน่ๆเลยหรือไม่ก็เจมี่ไ m s o r r ให้ค่องใจวะจำได้ขึ้นใจมันไม่พอหรอกนะรายละเอียดมีความสำคัญ i เข้าใจแล้วฉันจะพยายามให้มากขึ้นที่นี่กว้างมากแน่นอนว่าคงจะมีบุหรี่ที่ไหนสักที่ y นาเสี้ยขนาดนี้เลย e r s c a t h e I mean, not legal สุบุรีเนี่ยมันผิดกฎหมายนะถ้าเกิดเราจะไปดูกันถ้าเธอหาบุหรี่เจอฉันจะเลิกบนโอเคกบดของมึงขาดขนาดนั้นเลยอยู่กูเซียนมากเซียนบุหรีเสียนี่อะไรหมวกของหมู่สำรองของฉันเหมือนกันเป๊ะนี่เหมาะกับฉันนี่ไม่แปลกใจหรอกบุหรี่บุหรี่ของขาดหาบุหรี่ก่อนโอู้หูเลยในห้องคือมึงจะแบบ จะเห็นเลยเลยว่าในห้องมันไม่มีกระจกอยู่ทุกห้องอ่ะนี่ชารลีซีซันหน้าหวังว่าจะให้โอกาสทำงานแบบเสี่ยงมากขึ้นนะสิ่งที่เธอทำมันมีค่าสำหรับเราอ่ะถือกระเป๋ากับสักผ้าคุณเนี่ยนะก็ใช่เพื่อความก้าวหน้าอุตสาหกรรมนี้ไงเธอต้องอดทนเพื่อแสดงความพร้อมความพร้อม ห้าวันอยู่นี่ห้าวันนะอุ้ยเ้าอย่างนี้ขอคุยด้วยนามบัตรถูเล่นเฮ้ยโคตรเท่อะทำได้จริงเหรอวะชีวิตจริงน่าจะทำได้ยากวะอิลูปึ้งอ้าหะอันนี้เป็นจดหมาย หายหาบุรีดีนาที่หายแค่บุรีอุปกรณ์อื่นยังอยู่ครบ่ใกล่องบุรีเยรอเงาเจ้าบุรีลองไปถามบุรีจากเขาดูแม่แม่งไปไหนก็ไม่รู้มีสักกี่มวนประตูที่นี่ดูกุญแจสามารถปลดล็อกได้โดยการใช้กุญแจเอ๊ตรงกลาง เอ้ยถุงมือคุณคุณไหมถึงนะเชื่อเชื่อชิ่อกูกูไม่อยากไปอ่ะต้องไปบมาครับไปมันร้องอ่ะเอ้าเอ๊ะใครเรียกอ่ะใครเรียกอ่ะไอ้กาบอ่ะเนี่ยของมาส่งเอ๊ะไม่นใช่อันนี้นะกูล่วนู่นน่ะของมาส่งอ่าเดี๋ยบร้อยโอ้ยกุญแจบาร สวยครับเาเาขของขสวยครับม,มาเลยครับบุรี่บุรีในบาร์จะมีบุรีร่กินเหล้ากินบุรี่กินเหล้ากินบุรี่กินน้ำเชียรอะไรบุรีเขาให้ดูดนี่ครับ เรเปิดไปดูกระสวกฉันว่าฉันไปดูที่ร้านกิฟช็อปดีกว่าวันนี้โลกหอบผืดกำเริบแล้วอ่ะที่นี่ฝุ่นเยอะมากเลยร้านกิฟช็อปอาจจะมีบุหรี่ก็ได้นะแต่ว่าที่นี่มันจะมีร้านหรอวะตรงนี้จะมีโอ้ยเย็นเป็นหินเลยตออนแม่งคุณแม่งคนม่งใครอยู่วะว้าวโอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่นฝเจ๋งมาก ว่าไงเฮ้ยเฮ้ยยงพูดด้วยผมขอบุหรี่ซองนึงครับขอบุหรี่อ่ะได้ไหมไม่ได้ฮัลโหลบุหรี่สองนืงคงไม่ได้สินะไม่เป็นไรขอบใจมากเจ้าหุ่นกระป๋องเฮ้ยคงไม่ได้อ๋อ โอ้สองสุดท้ายขอบใจหลายๆเมื่อบุรีชี้มาทางนี้อีกทางผมจะขอดูอหลังเก้าอี้นี่นี่รูปผมว่าแล้วว่ามันมีมันต้องเป็นรูปแบบนี้หรือเปล่าเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเอาหยุดหยุด อายุท่ออาแปลว่ามึงตายอายุท่ผมจะขอเลิกบุหรี่ตลอดชีวิตครับไม่ต้องการไปแช็กแล้วครับไม่เอาบุหรี่ก็ได้เสร็จเลยอาบุหรี่อ๋อยี่บัตจับตัวนี้อะไรุวิอวิว Yes อ f course ใช่แล้วมันต้องใช้เหรียญก้าเหรียญที่เจอเมื่อกี้ไหเนี่ยหยอดเพื่อบุเหรียนเดียวของมันน่าจะได้นายคงมีเงินสำรองไว้ใช่ไหมคิดว่าไม่โอเคกูคุยกับมึงนะถือว่าคุยกับมึงนะทีนี้มันก็ไม่ชีบุเหรียแล้วจริงๆผมต้องการอยากจะรู้มากเลยว่าตูดสอบเป็นอย่างไรกลางวิชาโจน อาเมื่อมันไม่ได้ผมมีบัตรเครดิตครับนี่ไงผมมีบัตรเอ้ยชิบิ้ง <c oughs> เด้ง <c oughs> แรงเกิน <c oughs> ถ้าเกิดมันเด้งเข้าหน้ากูหลับแล้วนะเนี่ย <c oughs> พร้พอมทีเดียวหลับไอ้เหี้ยเมื <c oughs> ่อกี้ไม่รู้ว่ามันมีเหรียญหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ยอดเลยหยิบมาแล้วเนี่ยขอเลยมาเซียนโอ้เซียนอ่ะไหลมาแล้วเอ้าติดอีกอันหนึ่งแบงค์มันไม่ดูดไอ้หนูแมงเอ้ย่เลยอเอาเรียบร้อยคือมึงเซียนขนาดนี้เลยเฮ้แบงค์มันไม่ดูดไอ้หนู จุดจบของคนดโดนบุหรี่นะโดนเผาตายตู้มึง no เฮ้ยได้ please หาวิธีเอาบุหรี่ออกจากตู้ไม่ของบุหรีเอาแม่งเอ้ยไม่ให้ก็ไม่เอาเออเฮ้ยอ๋อ yes มาละอะไรวะมาละ thank you lord ฮะฮะ เฮ้ยปล่อยมือแบบล็อกเก็ตแมนไหมผมไม่ต้องการที่จะเช็คแฮร์แต่คุณเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแววแววเฟิร์สสมไ่นใจอื่นแล้วแววเฟิร์สบัตกูแบบมาไวมากเลยว่ะอย่าทำกับฉันแบบนี้คนร้องเฮ้ยขันหลังเลยขันหลังไอ้ยุทธหลังอย่าบโบราณออกมาสิว่าไอหลังเออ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 มึงเปีนจากสัดตู้เป็นสัตว์หน้าไอ้แค่นนี้ไอ้ยุทธหลังตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ชาลีอโอขอบคุณมากขอบคุณรับขอบคุณครัแม่หนูคุงาใท้เละเลยมีแค่คุณที่นี่เหรอแล้วใครอยู่หลังบ้าไหนตอน้ไม่ทำท่านี่เงินก็เสียบรีก็ไม่ได้ เกือบตายด้วยอุ้ยอุ้ย